ครับสำหรับงานเจาะนะครับถ้าท่านอยากจะให้นิ่งและแม่นยำเนี่ยตัวสว่านแท่นเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับแต่ว่า550วัตต์ก็กำลังได้เยอะอยู่เราก็จะให้ตัวปากกาจับไปด้วยนะครับสำหรับฐานแต่บางท่านเนี่ยอยากจะเพิ่มหรือว่าทำแท่นเนี่ยผมเห็นในเมืองนอกเขาทำกันอย่างวันนี้ผมอยากจะเจาะให้มันแม่นยำและตรงแล้วก็เลื่อนไปกระรั้วเราไม่มีเราอยากจะทำเพิ่ม ถ้าก็หาไม้พื้นนะครับอาจจะเป็นไม้อัดไม้อะไรก็ได้เนี่ยผมแล้วก็มีรั้วอันหนึ่งนะครับแล้วก็มีระยะเจาะเดี๋ยวผมเจาะรูเพื่อที่จะฝังร้อยน็อตนะครับ อันนี้ผมฝังน็อตไปเลยนะครับ ครับผมจะฝังน็อตไว้ตัวนี้เขาจะมีร่องไว้ที่ฐานเขาอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็เสียบเข้าไปเลย ส่วนรางอลูมิเนียมจะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับดีแต่แพงหน่อยนะครับหรือว่าจะเป็นรางแบบนี้ก็ได้ครับตัวนี้ ฝังนะครับลงไปก็ได้เช่นกันครับเดี๋ยวเอาสเกลไปด้วยเลยดีกว่านะครับเผื่อท่านใช้แล้วก็ตัวนี้เป็น stopper นะครับจะใช้2อัน1อันได้เลย ครับเดี๋ยวแปะสเกลลงไปด้านหน้าตรงนี้อันนี้ผมเลือกเป็นอลูมิเนียมถูกลงหน่อยนะครับเป็นรางแล้วก็วางลงไปตัวนี้มัน30นะครับถ้าท่านเอา20มาก็ได้แล้วก็ชนหน้าเสมอเสมอหน้าอย่างเงี้ยนะ เรียบร้อยเอาละครับเราก็จะได้ฐานแล้วเมื่อกี้ที่เราเจาะน็อตมานะครับเนี่ยก็จะตรงร่องเพราะเขามีร่องอยู่แล้วเราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ครับอันนี้เราก็ใส่แหวนแล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ อันนี้ผมเลือก M8 นะครับครับอันนี้ถ้าเราจะเจาะชิ้นงานจะเข้าออกไงเราก็เลื่อนได้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะใส่ระยะเจาะตัวนี้นะครับชนหัวหรือว่าชนท้ายเนี่ยตัวนี้เขาก็ใช้กระราง30ได้นะครับตัวนี้เปิดออกมาได้ ปึ๊กเนี่ยครับเจาะปึ๊บชน stopper นะครับถ้าจะชนซ้ายชนขวาก็เลือกมาเลย2ตัวนะครับ อันนี้ดอกบานพับถ้วย45มิลนะครับ อันนี้ระยะเราได้แล้วแต่ว่าซ้ายขวาตัวนี้เราลง center นะครับ ปึ๊บพอเราได้ center ปึ๊บ เดี๋ยว stopper ตรงนี้นะครับเราเลื่อนมาชนหัวไม้นะครับแล้วเราก็ล็อกไว้รูซ้ายนะครับรูขวาแล้วก็ชนเสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาชนตรงนี้นะครับแล้วเราก็ชน ทีนี้เท่ากับว่าชนซ้ายชนขวานะครับเดี๋ยวตั้งความลึกสักนิดนึงนะครับปึ๊บ ตั้งตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวรองนะครับ เพราะเราไม่อยากให้โดนพื้นของเรานะครับ นี่เราก็ชนได้เลยครับ เดี๋ยวลองรูแรกอันนี้เราจะเจาะให้เป็นลักษณะตัว U เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดทำตัวแรกมันทำยากนะครับเราใช้สว่านเจาะช่วยจะแม่นยำแล้วก็ดูสวยกว่า เสร็จแล้วเราก็ stopper ชนนี้นะครับปึ๊บ ครับนี้ที่เหลือเราก็ง่ายขึ้นแล้วนะครับเราก็มาทำเป็นเส้นตรงได้แล้ว หรือว่าเราอยากจะเจาะบานพับถ้วยชนหัวชนท้ายตรงนี้เราก็ทำ stopper ชน เสร็จแล้วเราก็เปิดตรงนี้ปึ๊บสไลด์มาปิดปึ๊บตรงนี้ชน เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ ตัวเจาะบนพับถ้วยมันจะเที่ยงตรงนะครับแล้วเราก็ชนจิกได้เลยห่างขอบเท่าไหร่ก็ว่าไป ครับพวกรั้วพวกนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับการเจาะสว่านแท่นแบบนี้